คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast เชื่อว่าหลายคนต้องเป็นคล้ายกันแน่ๆ ไม่มากก็น้อย ที่เวลาตั้งใจกับตัวเองว่าจะเริ่มทำหรือเลิกทำบางเรื่องในชีวิต แล้วก็ต้องผิดหวังเมื่อเราไม่สามารถเลิกหรือเริ่มทำสิ่งนั้นได้จริงๆ พอผมมานึกดู จริงๆปีนี้ผมก็มีเป้าหมายทั้งเรื่องการตั้งใจเริ่มทำและอยากเลิกทำบางอย่าง แต่ก็คิดว่าก็ยังเก็บไม่ครบตามที่ตั้งเป้าไว้ในปีนี้เหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นไหม คือมีหลายครั้งครับที่พอพยายามสร้างนิสัยบางอย่าง หรืออยากจะเริ่มทำและเลิกทำบางอย่างให้ได้ แต่กลับกลายเป็นว่ายิ่งบังคับยิ่งฝืนตัวเองมากเท่าไหร่ กลายเป็นว่าไปจดจ่ออยู่กับการฝืนใจทำแทนที่จะเต็มใจทำมารู้ตัวอีกทีก็รู้สึกเหนื่อยและหมดแรง แถมพอกลับมาดูสิ่งที่ทำก็พบว่าไม่ได้เข้าใกล้เป้าหมายที่ตั้งไว้เลยสักนิดเดียว ความตั้งใจแรกที่อยากจะทำก็พลอยลดลงตามไปด้วย จริงๆผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะมีเป้าหมาย มีสิ่งที่เราอยากจะทำให้สำเร็จ แต่ยังไงซะ การพยายามฝืนบังคับตัวเองอยู่ตลอดเวลา นอกจากมันจะทำให้เราเหนื่อยแล้ว บางทีมันอาจจะทำให้เราไม่มีความสุขด้วย แต่อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ ไม่ว่าจะต้องฝืนสักแค่ไหน ผมมีคำแนะนำดีๆ หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนไปต่อได้ครับ ผมรู้ว่ามันอาจจะเหนื่อย แต่ผมเองก็จะไปต่อพร้อมกับทุกคนครับ ออกตัวช้าไม่ได้หมายความว่าจะไปไม่ถึงเส้นชัย ถูกต้องไหมครับ พระเจ้าบอกว่าจงแสวงหาพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมทั้งปวงนี้ให้ พระคัมภีร์ข้อนี้บอกกับเราว่าก่อนที่เราจะลงมือทำอะไรก็แล้วแต่ จงแสวงหาพระเจ้าก่อน เพื่อเราจะกลับมาตั้งต้นใหม่และจัดเรียงลำดับความสำคัญหรือเป้าหมายในชีวิตได้เป็นอย่างดีนะครับ การแสวงหาพระเจ้ายังช่วยจัดความตั้งใจที่คุณต้องการจะทำให้ตรงกับน้ำพระทัยพระเจ้าได้อีกด้วยนะครับ บางทีพระเจ้าก็อาจจะช่วยให้คุณได้เรียนรู้อะไรระหว่างทางในการไปถึงเป้าหมายก็ได้ คุณอาจจะเริ่มต้นการแสวงหาพระเจ้าด้วยการอธิษฐาน ขอกำลังจากพระเจ้า และบอกเรื่องที่เราอยากจะเริ่มต้นและอยากจะเลิกทำหรือเป้าหมายที่คิดไว้กับพระองค์เลยครับ ขอพระเจ้าช่วยให้คุณทำได้ ขอกำลังและสติปัญญาจากพระเจ้าในการลงมือทำสิ่งต่างๆ ผมขอแนะนำสั้นๆว่า การอธิษฐานไม่ใช่แค่การพูดคุยกับพระเจ้า หรือไม่ทำอะไรเลยแล้วเอะอะอะไรก็ขอนะครับ แต่เป็นการที่บอกว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานนั้น คุณเชื่อและวางใจว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ช่วยให้คุณทำจนสำเร็จตามน้ำพระทัยของพระองค์ได้ เมื่ออธิษฐานแล้วก็ขอให้คุณวางใจในพระเจ้าและมอบแผนงานของคุณไว้กับพระองค์ด้วยนะครับ จากนั้นเราหยิบสมุดขึ้นมาเล่มหนึ่งและเขียนเป้าหมายนั้นเอาไว้ดีไหมครับ จะกี่ข้อก็ได้แล้วเราจะอธิษฐานขอกำลังในการทำตามเป้าหมายต่างๆนี้ และทุกคืนก่อนนอนเราจะมาขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ จดการช่วยเหลือที่พระเจ้ากำลังค่อยๆนำเราในการเดินไปถึงเป้าหมาย พระเจ้าของเราเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์นะครับ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยที่ต้องบังคับให้ตัวเองต้องทำบางสิ่งบางอย่าง การทำเรื่องแบบนั้นคนเดียวอาจจะทำให้คุณกดดันและรู้สึกแบกภาระ แต่ตอนนี้พระเจ้าจะวิ่งไปกับคุณ และพระองค์จะเป็นที่พึ่งพาให้กับคุณครับ ขอเพียงคุณยอมให้พระเจ้าช่วย และเริ่มต้นจากการแสวงหาพระเจ้าก่อน เมื่อคุณจดการช่วยเหลือของพระเจ้าในเป้าหมายนั้นๆของแต่ละวัน ผมเชื่อว่าคุณจะเห็นว่าพระเจ้าได้ช่วยคุณจริงๆ และพระองค์อาจจะทำให้คุณทำได้มากกว่าเป้าที่วางไว้ก็ได้นะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีเป้าหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเล็กๆ หรือเป็นเป้าหมายยิ่งใหญ่ พระเจ้าก็ไม่เคยดูถูกคุณนะครับ และพระองค์พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณเสมอ และถ้ามีอะไรที่อยากให้อธิษฐานเผื่อ ก็สามารถทักเข้ามาที่เพจ CGNtvthai ได้ทุกเมื่อเลยนะครับ ทีมงานของเราจะรีบตอบกลับให้เร็วที่สุดนะครับ เอาล่ะ รีบนอนนะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ